โอ้ ตัวนึงตัวนึง กบกบกบ กบตัวใหญ่พี่น้องหมาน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  ตัวนึงตัวนึง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับช่วงเช้าๆก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับหกโมงกว่านะครับ มาดูใส่นะครับใส่สายไว้นะครับ ได้กบตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับที่นานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนะครับขอบคุณ ที่เข้ามาชมบรรยากาศนะครับที่นานะครับเดี๋ยวจะแพนให้ดูนะครับพี่น้องนะครับ ว่าข้าวนะครับ ใส่ปุ๋ย รับรวงแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนะครับ กำลังสวยนะครับ กำลัง เขียวนะครับ เดี๋ยวจะไปฉีดนะครับ ฮอร์โมนนะครับ ซึ่งกำลังสั่งนะครับจากออนไลน์นะครับพี่น้องนะครับ ร่วมด้วยกับน้ำหมักนะครับ น้ำหมักหน่อกล้วยนะครับ ทำไว้แล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับช่วงนี้นะครับมีพายุเข้านะครับ น่าจะอยู่ตอน เหนือนะครับของประเทศไทยเรานะครับ ก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะครับเข้านะครับรอยเดิมนะครับ เข้าที่ ใกล้ๆเมืองฮานอยนะครับ ประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ แล้วเข้ารอยเดิมนะครับประเทศลาวนะครับ จะมีผลกระทบนะครับต่อประเทศไทยตอนบนนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา กบนะครับ ไปบ้านนะครับพี่น้องนะครับใส่แบบ ทิ้งทิ้งไว้นะครับ น้ำเยอะนะครับก็จะทำให้กบนะครับเข้านะครับ